ยังใหญ่ยังใหญ่
โอ้โห
ยังใหญ่
ตัวอะไรวะเนี่ย เข้าแล้ว
มันไม่กล้าไปเอส
มันจะขึ้นตรงนี้แล้ว มันจะขึ้นไหม เอาไม้ช่วยมันดิให้มันขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวมันก็ไปพี่
ส่งไม้ให้มันส่งเชือกก็ได้ อียากี่เมตรวะนี่
โอ้โหมาสัก3 เมตรได้เลยนี่
อือหือ
มาว่ายน้ำมา
นั่น ขึ้นทางสายเบ็ดแน่เลยเดี๋ยวมันติดสายเบ็ดไปเที่ยวถอยเลย เอ้ยจมน้ำแล้วอ่ะ